สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญที่รับซื้อนะครับ ขอแจ้งนิดนึงนะครับ เป็นเหรียญที่ ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ ที่ผมรับซื้อแล้วก็มีเหรียญรุ่นเก่าบ้างนะครับ ช่องผมนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับ ไม่ได้ช่องใหญ่ระดับประเทศนะครับ การรับซื้อเหรียญแต่ละรายการ จะไม่ มากหรือว่า ไม่ได้เยอะมากมายเหมือนกับช่องใหญ่ๆระดับประเทศนะครับ อันนี้คือผมอยากแนะนำช่องก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจ ที่ตรงกันนะครับ ขอเป็นช่องทางเลือกในการรับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญ ต่างๆนะครับ ก็เหรียญที่ผมรับซื้อสามารถดูได้จากคลิปที่ผมทำเลยนะครับ ถ้าใครมีเหรียญตามคลิปของช่องผมนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับแล้วก็มีช่องทางกลุ่ม Facebook ด้วยนะครับ ก็ ลอง search เข้าหานะครับ กลุ่ม Saranrom Coin Channel นะครับ เป็นกลุ่มที่ผมจัดทำขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญนะครับ การจัดส่งเหรียญนะครับ แต่ก็คือ อยากให้ คุยกับผมก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งเหรียญมาให้ผม ดูนะครับ ก่อนที่จะส่งเหรียญมาขายคือคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แต่ก็คือมีกรณีหนึ่งก็คือของคุณลุงท่านนี้ผมขอให้ ดูชื่อได้นะครับ เพราะผมคุยกับคุณลุงแล้วนะครับ ผมได้โทรไปสอบถามแล้วก่อนหน้านี้คือ มีพัสดุส่งมา อันนี้ก็คือแจ้งไว้เลย คุยกันตรงๆเลยก็คือคุณลุงท่านเนี้ย ไม่ได้แจ้งผมมาก่อนนะครับ เพราะว่า คุยกันแล้ว คุณลุงก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็เล่นไลน์ไม่เป็นนะครับ แต่ว่าโชคดีที่คุณลุงแกดูคลิป แล้วก็พอจะเข้าใจ พอจะรู้นะครับว่าผมรับซื้ออะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือผมโทรติดต่อได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้คือผมจะยังไม่แกะ เพราะผมไม่มั่นใจนะครับ ถ้าผมแกะ แล้วมันก็จะเสียเวลาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็ ขอเอ่ยชื่อนะครับ คุณลุงอาลีนะครับ ก็จากสมุทรปราการนะครับ ก็คุณลุงก็ รอดูคลิปอยู่นะครับ <laughs> ก็คุณลุงก็สอบถามว่าจะเอาคลิปลงไหม ก็เดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับ ก็ คุณลุงก็อายุเยอะแล้วนะครับคุณลุงอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ซึ่งก็เปิดเผยได้นะครับ เป็นเหตุผลที่คุณลุงให้นะครับ ให้ผมมาก็คือคุณลุงบอกว่าคุณลุง ป่วยนะครับ เดินไม่ได้นะครับ การส่งเหรียญมาขายกับผมก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ต้องจ้าง วินมอเตอร์ไซค์ให้มาส่งนะครับ แต่ก็คือหลายๆท่านที่จะส่งเหรียญมาคือผมอยากให้เข้าใจผมด้วยนะครับ คือถ้า ถ้าท่านส่งมา เป็นเหรียญตามที่ผมรับซื้อก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าท่านไม่แจ้งผมมาก่อน และท่านส่งเหรียญที่ผมไม่ได้รับซื้อมานะครับ มันก็จะเป็นปัญหาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมคุยกับคุณลุงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อ่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ แล้วเรื่อง เรื่องราคานะครับ ผมก็ตกลงกันก่อนแล้วนะครับว่าถ้าเหรียญชนิดไหนที่ผมไม่ได้รับซื้อแล้วคุณลุงส่งมาก็คือผมก็จะโอนให้เท่าราคาหน้าเหรียญนะครับ อันนี้ก็คือผมผม ได้ตกลงกันก่อนแล้วนะครับ เราต้องตกลงกันก่อนที่จะแกะนะครับ เพราะว่า ปัญหาพอมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ มันต้องตามแก้นะครับ สิ่งที่เราทำได้เราก็คือ เราป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาจะดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เราป้องกันไม่ให้เกิดดีกว่าเราไปตามแก้ปัญหานะครับ มันจะเสียเวลาอะไรเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้พัสดุนะครับ แล้วก็มีจดหมายนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะ ยาวนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ผมทำให้คุณลุงได้นั่งดู นะครับ เพราะว่าคุณลุงเดินไม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นรายการที่คุณลุงส่งมานะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เหรียญสิบนะครับ เหรียญสิบปีสี่สิบผมไม่ได้รับ เหรียญสิบปีสามสิบห้าผมไม่ได้รับ เหรียญสิบปีสามสิบสองผมไม่ได้รับนะครับ เหรียญสิบปีห้าสองผมไม่ได้รับนะครับ สองบาทปีห้าศูนย์ห้าหนึ่งอันนี้คือผมรับนะครับ อันไหนผมรับ คือผมบอกว่ารับ ถ้าผมไม่ได้รับก็คือผมไม่ได้รับตามนั้นนะครับ เพราะว่า บางรายการนะครับ เหมือนเหรียญปีสี่สิบอาจจะมีช่องอื่นๆทำคลิปบอกว่าอนาคตอาจจะมีราคา อ่าหลายๆท่านก็เก็บเก็บกันนะครับ ซึ่งซึ่ง ก็มันไม่ใช่ช่องผมนะครับ ผมก็ไม่สามารถรับซื้อได้ ของผมก็คืออ่าถ้าเหรียญสิบ เหรียญสิบผมก็จะมีปีสี่หนึ่งนะครับ แต่อันนี้ที่ส่งมา ถ้าตามที่คุณลุงเขียนเนี่ยจะไม่มีปีที่ผมรับซื้อเลยนะครับ ห้าสิบสตางค์ปีสามสี่อันนี้คือรับซื้อนะครับ อันไหนรับซื้อก็คือรับซื้อนะครับ เหรียญวาระต่างๆอ่ะเดี๋ยวมาแกะกันดูเลยดีกว่านะครับ แกะดูเลยดีกว่า ก็ค่อนข้างจะหนักแต่ก็ไม่หนักมากนะครับ ก็คลิปนี้ ดูกันสบายๆเพลินๆนะครับ อาจจะไม่ได้เข้มข้นมากมาย แต่ก็คือ มันเป็นแนวทางนะครับ ในการส่งเหรียญมาขาย นะครับ ก็ก็ดูกันได้นะครับ อืม แต่คือผมผมก็ได้คุยกับคุณลุงแล้ว ถ้าเหรียญไหนซื้อก็คือซื้อ เหรียญไหนไม่ได้ซื้อก็คืออ่า ราคาหน้าเหรียญนะครับ อ่า ถ้าแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญน่าจะเป็นพวกเหรียญวาระ อ่า เหรียญหมุนเวียนนะครับ ที่ที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยว ไม่เป็นไรนะครับ เสียเวลาหน่อยก็คือไม่เป็นไร เดี๋ยวที่รับซื้ออันนี้ก็คือโอเคนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็จะมีราคาอีกราคาหนึ่ง คือราคาก็ว่าไปตามตามที่ผมทำคลิปรับซื้อนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ สิบบาทสองสี วาระต่างๆนะครับ มีทั้งเป็นตัว วาระธรรมดาแล้วก็วาระพิเศษนะครับ อันนี้ก็คือที่คุณลุงส่งมา เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ คลิปนี้ให้คุณลุงเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ถ้าเก็บแบบนี้ก็น่าจะเป็นนักสะสมนะครับ นี่นะครับ ดูสภาพเหรียญก็น่าจะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ มีบางเหรียญอันนี้ ผ่านใช้นะครับ <coughs> ปกติวาระนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่าผลิตมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นผ่านใช้งานนะครับ สองเหรียญนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่เข้มข้นนะครับ แต่ก็คือ ทำคลิปให้คุณลุงอาลีนะครับ ได้ได้ดูนะครับ เพราะว่าคุณลุงก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี แล้วก็ ผมไม่ได้ย้ำในจุดตรงนี้นะครับ คือคุณลุงแจ้งว่าคุณลุงอายุเยอะแล้วเล่นไลน์ไม่เป็นนะครับ แล้วก็ ก็เลยส่งผมมาส่งเหรียญมาให้ผมโดยที่ไม่ได้แจ้งผมนะครับ แล้วก็คุณลุง มีโรคประจำตัวอ่าไม่ใช่คุณลุงบอกว่าคุณลุงเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้นะครับ แต่ก็สามารถดู YouTube หรือว่ารับชมอะไรได้นะครับ ผมก็แนะนำให้คุณลุง เล่นไลน์นะครับ จะได้จะได้จะได้ จะได้สื่อสารกับผมได้ง่ายนะครับ ถ้าเล่นไลน์ได้ อะไรมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่รับซื้ออันไหนรับซื้อคือรับซื้อนะครับ คือผมก็ตรงๆนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญนี้ดีกว่านะครับ อันนี้คือของคุณลุงอาลีนะครับ อาจจะแจ้งเอ่ยชื่อคุณลุงบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า อาขออนุญาตคุยกันแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้มีราคานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหนึ่งสิบสตางค์หางยาวนะครับ ก็สภาพผ่านการใช้งานนะครับ อ่า อันนี้ก็ของคุณลุงอาลีนะครับ ขอเอ่ยชื่อบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าขออนุญาตแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวผมเผยแพร่ เป็นคลิปแรกเลยของวันวันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่สิบ สิบสามนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยคลิปนี้ให้คุณลุงเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ของของพรุ่งนี้ อันนี้ผมก็ได้มาแกะเห็นไหมครับ ผมมาแกะแกะกล่องดึกมากแล้ว เพราะว่าวันนี้ตรงกับวันแม่วันที่สิบสองสิงหากลางวันผมยุ่งมากเลย ผมเพิ่งได้มาแกะ ของคุณลุงเป็นกล่องที่สามนะครับ แล้วก็ยังมีอีกอีกสี่กล่อง แต่ว่าอีกสี่กล่องคือไม่เป็นไร คือผมสั่งซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายไม่ใช่ เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับ กล่องที่ส่งมาขายก็มีกล่องของคุณลุงนี่แหละ เป็นกล่องสุดท้ายของวันนี้นะครับ นี่นะครับก็ของคุณลุงนะครับ สิบสตางค์นะครับ หางยาว ก็โอเคนะครับ อันไหนรับซื้อก็คือซื้อนะครับ <coughs> อ่าเหรียญห้าบาทนะครับ ขอแจ้งเลยนะครับ ผมรับซื้อถ้าเป็นปีปีพศ ผมรับซื้อแค่ปีสี่สิบแล้วก็ปีสี่หกเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปดูให้อีกทีนะ <laughs> ว่าเป็นพระเศียรตรงหรือเปล่า แต่ว่าไม่น่าจะใช่นะครับ ปีสี่สี่ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ อาจจะมีบางช่องที่ทำคลิปออกมาแนะนำว่าให้เก็บหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ หรือว่าอาจจะมีบางช่องที่ เขารับซื้อแต่เป็นพระเศียรตรงหรือเปล่า อันนั้นก็คือเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ แต่ว่า อ่า อันนี้คือผมไม่ได้รับซื้อนะครับ คือผมก็ชัดเจนนะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ก็ดูกันเพลินๆนะครับ คลิปนี้ให้คุณลุงอาลีนะครับ อันนี้ก็ปี อ่า สามสี่นะครับ มีมีสอบถามกันมานะครับ ปั๊มเคลื่อนปั๊มซ้อน ผมก็ยังไม่ได้รับนะครับ ถ้าเป็นเหรียญห้า สี่ศูนย์ แล้วก็สี่หกเท่านั้นนะครับ สี่สามสี่ ผมไม่ได้รับนะครับ อันนี้ผมต้องขอโอนเงินให้คุณลุงตามราคาหน้าเหรียญนะครับ อันนี้คือผมก็ชัดเจนนะครับ เหรียญสิบปี เอ่อ เหรียญห้าปีสี่หนึ่ง ยังไม่ได้รับนะครับ คุณลุงไม่เป็นไร <coughs> แล้วก็ เหรียญ เหรียญห้าปีสามสองนะครับ เป็น พระเศียรกลับนะครับ ผมก็ไม่ได้รับเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ ดูกันไปเลยนะครับ ปีห้าหนึ่งตัวบางนะครับ หลายๆช่องทำคลิปออกมาให้เก็บ แต่ Saranromcoinchannel ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ปีสี่สิบแล้วก็ปีสี่หกนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือลุงไม่ได้แจ้งมาก่อนนะครับ ปีห้าสาม โอเค อันนี้คือช่วยซื้อได้เหรียญละหกบาท แต่คือผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวแยกไว้นะครับ อันนี้คือช่วยซื้อได้นะครับ ปีห้าสอง นะครับ อันนี้ไม่ขอดูทุกเหรียญนะครับ อันนี้ปีห้าสองนะครับ ไม่ได้รับซื้อแยกออกไปก่อนนะครับ ปีสี่สาม เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้รับซื้อ นะครับ แยกออกไปก่อนนะครับ เหรียญตัวนี้เป็นเหรียญห้าบาทซีรีส์เก่านะครับ จำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ใครมีทุน หรือว่า อาจจะเก็งกำไรสัก ห้าปีสิบปีนะครับ รอราคา ก็ได้ ก็ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่คือ ผมก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ สภาพนี้เพราะว่าจำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะ อาจจะต้องใช้เวลายาวนานสักหน่อยกว่าที่จะมีราคานะครับ แต่ว่า ข้อมูลเบื้องต้น เหรียญพวกนี้กรมธนารักษ์เก็บคืนนะครับ ถ้า ถ้าเหรียญหลุดเข้าไปนะครับ เหมือนมี มี มีคนเอาเหรียญไปแลกแล้วมีติดเหรียญรุ่นเก่าซีรีส์เก่าตัวนี้เข้าไป กรมธนารักษ์ก็จะคือเก็บเข้ากรมไม่ ไม่นำออกมาใช้นะครับ จะนำออกมาแค่เหรียญซีรีส์ใหม่ก็คือเหรียญตัวบางแบบนี้ออกมาใช้เท่านั้น โอกาส จะพบเจอก็ยิ่งน้อยลงนะครับแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ ผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับผมรับซื้อแค่ปีสี่สิบกับสี่สิบหกนะครับ อันนี้ปีสามสิบห้าเช่นเดียวกันไม่ได้รับซื้อนะครับ ปีสี่สิบสองไม่ได้รับซื้อ ปีห้าหนึ่งตัวหนา นะครับมีตัวตัวบางปนมาด้วยนะครับ ก็ยังไม่ได้รับซื้อ เพื่อนๆตั้งข้อสังเกตง่ายๆนะครับ เหรียญพวกเนี้ย ขนาดคุณลุงยังเก็บได้เยอะขนาดนี้นะครับ โอกาสที่จะมีราคาสูงมันก็ ต้องใช้เวลานะครับมันแตกต่างจากเหรียญห้าบาทปีสี่หกที่ ยังไงอ่ะ ที่มันผลิตน้อยนะครับมันมีราคาแล้ววันนี้อนาคต ก็ลองคิดดูนะครับว่าราคาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอันนี้ก็คือไม่แน่นอนนะครับก็มีทั้งขึ้นทั้งลงอันนี้คือเหรียญของผมนะครับไม่ใช่เหรียญของคุณลุงนะครับผมหยิบมาให้ดูว่า เหรียญห้าปีสี่หก นะครับ คือเหรียญที่ผมรับซื้อ นี่นะครับอันไหนที่รับซื้อเดี๋ยวผมกองไว้ตรงนี้นะครับ นี่นี่ไม่ได้รับซื้อนะครับมีอีกนะครับมีอีกเดี๋ยวเดี๋ยวผม รีวิวให้นะครับคุณลุง นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวพอผมเช็ค อะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะจะ เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้คุณลุงคืนนี้เลยแต่ว่า อาจจะโทรไปแจ้งคุณลุงพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ สิบบาทครุฑนะครับ สภาพนี้ สภาพผ่านการใช้งานแล้วก็มาแบบนี้โอเคไม่เป็นไรอันนี้ผมผมซื้อเหรียญละร้อยนะครับ นี่นะครับ รับซื้อ อ่า มีอะไรอีก อ่ะเดี๋ยวดูดูในซองก่อนแล้วกันนะครับเป็นเหรียญ อ่า เรือหงส์นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นผ่านใช้นะครับ หรือว่าเก่าเก็บก็ไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้ ถึงขนาดนั้นนะครับ นี่นะครับก็เป็นเรือหงส์นะครับ ปีสามศูนย์ โอเครับซื้อ อ่าห้าบาทครุฑเฉียง นะครับ อันนี้ก็รับซื้อนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมนับจำนวนนะครับ อ่าเหรียญเล็กๆห้าสิบสตางค์ปีสามสี่ เดี๋ยวดูซิใช่ไหม โอเคปีสามสี่นะครับ คุณลุงสายตายังดีอยู่นะครับ ปีสามสี่นะครับเพราะว่ามีบางท่าน เด็กวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆยังยังส่งปีสามห้ามาให้ผมดูเลยนะครับก็คือคุณลุงก็ยัง ยังสายตาโอเคอยู่นะครับยังยังดีกว่าวัยรุ่นอยู่นะครับ ปีห้าสอง นะครับ ปีห้าสองสองเหรียญนะครับไม่มีในรายการรับซื้อเดี๋ยววางแยกออกไปก่อนนะครับ <coughs> ปีสามสอง ไม่มีในรายการรับซื้อนะครับ ยกเว้นเป็นเหรียญกลุ่ม Error Coin ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้ก็ก็ไม่มีนะครับ อันนี้จะออกแนวชำรุดหน่อยๆนะครับ ก็ไม่มีในรายการรับซื้อนะครับ อันนี้คือที่รายการที่ลุงเขียนมานะครับ เหรียญเหรียญสิบปีสี่ศูนย์ยังไม่ได้รับซื้อ อันนี้ปีสามห้า ปีสามห้าก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมรับซื้อปีสามสี่อ่าเดี๋ยว speed หน่อยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเกินยี่สิบนาทีนะครับ อย่าเกินยี่สิบนาทีดีกว่า ปีห้าหนึ่งห้าศูนย์อันนี้คือรับซื้อนะครับอ่าบาทครุฑ บาทครุฑนี่เป็นเหรียญรุ่นเก่าที่เป็นเหรียญตัวหลักๆนะครับ อันนี้รับซื้อโอเค <coughs> ส่วนเหรียญพวกนี้ นะครับ ก็เป็นเหรียญเหรียญเหรียญวาระเหรียญห้าบาทวาระนะครับ ก็ สภาพนี้ ก็มันมีหลายสภาพนะครับ ไม่ผ่านใช้ก็มีนะครับ แต่ก็คืออย่างที่อย่างที่เคยแจ้งไปไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ แต่ก็คือ อันนี้เดี๋ยวผมซื้อเกินเกินราคาหน้าเหรียญนะครับ <coughs> ก็ หมดแล้วอ๋อมีอีกมีอีกเดี๋ยวตกหล่นเดี๋ยวคุณลุงดูคลิปแล้วบอก ครุฑตรงหายไปไหนนะครับนี่ห้าบาทครุฑตรงสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเหรียญโอเคนะครับก็ ครึ่งครึ่งนะครับกับรายการที่รับซื้อ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องรายการรับซื้อนะครับเพราะว่า อาจจะ เกิดการสับสนได้นะครับทำไมผมถึงพูดว่าสับสนเพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละช่องทำคลิปออกมา ไม่เหมือนกันนะครับจุดประสงค์ของแต่ละช่องที่ทำคลิปออกมาก็แตกต่างกันนะครับผมไม่ขอพูดถึงจุดประสงค์นะครับก็คือ ว่าจุดประสงค์แต่ละช่องคือยังไงให้ท่านผู้รับชมเนี่ยไปวิเคราะห์เอาเองนะครับ สับสนยังไงนะครับก็คือการทำคลิปการนำเสนอการให้ข้อมูลนะครับ ของเหรียญต่างๆนะครับที่ที่ยังไม่มีราคาในกลุ่มซื้อขายยังไม่มีการซื้อขายกันจริงนะครับแล้วแต่ละช่อง เอ่อออกมาให้ข้อมูล เพื่อจุดประสงค์ของท่านนะครับ จุดนี้ คือทำให้ผู้รับชมสับสนนะครับ คนดูคลิปบางทีเขาไม่รู้หรอกว่าช่องไหนซื้อจริงซื้อไม่จริงหรือว่ายังไงนะครับ มันมีเด้งขึ้นมา มีคนติดตามช่องเยอะๆมีคนดูเยอะๆเขาก็ไปดูนะครับซึ่งส่วนใหญ่บางท่านก็เป็นผู้สูงอายุ หรือว่า อ่ายังไงอ่ะก็มีผู้สูงอายุแล้วมีคนที่แบบดูคลิปแล้วเห็นแล้วอยากขาย นะครับแล้วท่านนำเสนอแต่ละเหรียญบางเหรียญซึ่งมัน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 ก็ขายไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือ อาจจะไม่ใช่อาจจะมันคือทำให้คนดูสับสนนะครับ ผมเคยหวังลึกๆนะครับว่า ทุกช่องจะทำคลิปไปในทิศทางทิศทางเดียวกันนะครับ ก็คือนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงให้มากที่สุด แต่ โอกาสเป็นไปได้น้อยมากนะครับ เพราะว่าความมุ่งหวังของแต่ละช่องมันแตกแตกต่างกันนะครับ อันนี้คือผมพูดตามความรู้สึกของผมนะครับ โอกาสที่แต่ละช่องจะนำเสนอแต่ความจริงแล้วก็มัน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  มันยังไงอ่ะ มันมีโอกาสเป็นได้ยากนะครับ ที่ว่า ทำคลิปมาคล้ายๆกัน หรือว่าทำคลิปไปในจุดประสงค์ที่ว่าแบบ อยากให้ความรู้จริงๆ อยากให้แบบ ได้ความรู้จริงๆอ่ะ คือมันมันมันแบบมันไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกช่อง ช่องดีๆมีเยอะ นะครับ ช่องไม่ดีก็มีเยอะ อย่าว่าแต่ช่องแบบ ที่ผมได้ยินบ่อยนะครับ ก็คือ ช่องนายทุน <laughs> นายทุนอะไรเนี่ยนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ อย่าว่าแต่ต่างชาติหลอกคนไทยเลย คนไทยหลอกคนไทยด้วยกันก็มี นะครับ คือผมก็ พูดเพื่ออยากให้แบบ ได้ยังไงอ่ะ ได้นำเสนออะไรที่มัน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 เป็นความจริงนะครับ แล้วก็อย่าไปหลอกลวงเลยนะครับ เพราะว่า บางคนเขาน่าสงสารนะครับ เขาอยากจะขายเหรียญ แต่ว่าท่านไปให้ความหวังเขา แล้วก็ ความหวังเขาก็แตกสลาย ขายไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ก็ บางครั้งบางทีเราก็โทษคนดูไม่ได้ โทษคนที่ส่งมาขายไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ต้องโทษคนที่นำเสนอด้วย นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด สักทีเดียวนะครับ ที่ส่งมา <laughs> ส่งมาให้ผมดูนะครับ ก็คืออาจจะสับสน แต่ก็ผมก็สไตล์ของผม ผมก็ทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ ชัดๆนะครับ แบบไหนซื้อผมก็บอกตรงๆนะครับ แบบไหนไม่ซื้อผมก็บอกว่าผมไม่ซื้อ จะว่าผมจะอะไรก็คือก็ว่าไปเลยนะครับ คือผมก็ ไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรนะครับ แต่มาว่าบ่อยๆทางไลน์ผมก็บล็อกอย่างเดียวนะครับ คือผมก็ไม่คุย <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณลุงอาลีนะครับ ที่ ติดตามช่องของผมนะครับ แล้วก็ ตั้งใจที่จะส่งเหรียญมาขายนะครับ ผมรีวิวคลิปนี้ให้คุณลุงแล้วนะครับ ก็ น่าจะ มาเป็นยังไงอ่ะ เป็นความสุขของคุณลุงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ส่งเหรียญมาขายช่องผมนะครับ บางอย่างถึงมันจะ ไม่ได้รับซื้อ แต่ก็คืออย่างน้อยก็คือ อาจจะเป็น ความสำเร็จลึกๆของคุณลุงที่อยากจะส่งเหรียญมาขายให้กับช่องใดช่องหนึ่งนะครับ ก็คือขอขอบคุณที่เลือกช่องผมนะครับ ก็ส่งมานะครับ แต่ว่า อยากให้คุณลุง เล่นไลน์ให้ได้นะครับจะได้จะได้ส่งมาขายได้ง่ายกว่านี้นะครับจะได้คุยกันได้ได้ โอเคกว่านี้นะครับเหมือนเหรียญพวกนี้ทีหลังก็จะได้ไม่ส่งมานะครับคุณลุงก็บอกว่ามีเหรียญอีกเดี๋ยวจะส่งมาอีกผมบอกว่าอ่าเดี๋ยวคุยกันก่อนดีกว่านะครับค่อยส่งมา ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ให้กับคุณลุงอาลีนะครับอาจจะยาวหน่อยก็คือ ให้คุณลุงได้นั่งดูนะครับว่าเหรียญของคุณลุง ที่ส่งมาขาย นะครับ ได้มาอยู่ในช่อง YouTube ของผมแล้วนะครับได้มาอยู่ในช่อง SaranromCoinChannel แล้วนะครับก็ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับได้ส่งเหรียญมาขายแล้วผมมารีวิวเหรียญให้คุณลุงแล้วนะครับ คุณลุงอาลีจากสมุทรปราการนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าเหรียญพวกนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ลุงรักนะครับถ้าลุงไม่รักลุงไม่ชอบ ลุงคงไม่เก็บสะสมนะครับก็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 รู้สึกดีนะครับที่ได้ทำคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับก็แค่นี้ดีกว่านะครับก็หวังว่า โอกาสหน้าคุณลุงเล่นไลน์ได้นะครับแล้วก็ค่อยส่งมาขายผมใหม่ละกันเดี๋ยวผมทำคลิปที่สองให้คุณลุงนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงคลิปนี้ให้ลงเป็นเป็นคลิปแรกเลยนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับกับ SaranromCoinChannel นะครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ